สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ 15 กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างเอกสารด้วยโปรแกรมประมวลคำค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
โปรแกรมประมวลคำ 1. โปรแกรม Notepad 2. โปรแกรม Microsoft Office Word 3. โปรแกรม WordPad ซอฟต์แวร์ หมายถึง โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอน โดยโปรแกรมประมวลคำเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์งาน มีอยู่หลายโปรแกรม เช่น โปรแกรม Notepad โปรแกรม WordPad หรือโปรแกรม Microsoft Office Word กิจกรรมเอกสารของฉัน ให้นักเรียนใช้โปรแกรมประมวลคำ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังภาพ 1. คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start 2. เลือกโปรแกรม Microsoft Office Word 2010 3. เลือก Layout หรือเค้าโครงหน้ากระดาษ 4. พิมพ์ข้อความว่าการ์ตูนที่ฉันชอบ 5. แทรกภาพเข้าไป โดยเลือกจากภาพที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ 6. เลือกภาพการ์ตูนหนึ่งภาพ 7. เลือกฟอนต์ที่ต้องการ 8. บันทึกงานที่สร้างให้คลิกเมาส์ที่เมนูแฟ้ม แล้วคลิกเมาส์เลือกบันทึกเป็น 9. เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจัดเก็บไฟล์ จากนั้นตั้งชื่อไฟล์แล้วคลิกปุ่มบันทึก
เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 3.1 เอกสารของฉัน ในหนังสือวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป .2 นะคะ ในหน้าที่ 62 ถึงหน้า 67 จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในแบบบันทึกแล้วตอบคำตอบตามใบงานที่คุณครูแนบมาด้านล่างนี้นะคะ เมื่อเด็กๆบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้แคปภาพหน้าจอนำไปอัปโหลดลงในอัลบั้มส15 วิชาวิทยาการคำนวณครูนุ้ยสวัสดีค่ะ